เศรษฐาชี้ก้าวไกลส่งร่างพรบอากาศสะอาดมาช้าปัดกีดกันลงนามให้ นายกยืนยันไม่ได้กีดกันร่างพรบอากาศสะอาดฉบับพรรคก้าวไกลแต่มาช้าด้านรองเลขาธิการนายกชี้แจงรัฐบาลรอแล้วจนวินาทีสุดท้ายแต่ก็ยังมาไม่ถึงยันไม่เลือกข้างปฏิบัติไม่มีเอื้อนายทุนชี้ก้าวไกลสามารถเสนอปรับแก้ชั้นกมธ.ได้ วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาที่ทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลังให้สัมภาษณ์กรณีที่พรรคก้าวไกลต้องการให้นายกลงนามร่างพรบอากาศสะอาดทั้งเจ็ดฉบับรวมถึงฉบับที่พรรคก้าวไกลเสนอแต่นายกยังไม่ได้ลงนามเพื่อเสนอเข้าสู่สภาพิจารณาว่าร่างยังไม่มามาช้าส่วนที่บอกว่าส่งมาวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมาตนยังไม่ทราบยังไม่เห็นตนลงนามเท่าที่เห็นยืนยันว่าไม่ได้มีการกีดกันอะไรทั้งสิ้น ด้านนายจักรพลตั้งสุทธิธรรมรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองชี้แจงถึงกรณีที่พรรคก้าวไกลมีข้อสงสัยต่อร่างพระราชบัญญัติอากาศอากาศเป็นพิษของพรรคก้าวไกลที่ไม่สามารถนำมาพิจารณาในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพร้อมกับร่างพระราชบัญญัติอากาศสะอาดที่เสนอโดยภาคประชาชนที่เข้าชื่อกันกว่า สองหมื่นสองพัน รายชื่อเสนอกฎหมาย คณะรัฐมนตรีสสพรรคเพื่อไทยและสสพรรคภูมิใจไทยว่าตามข้อเท็จจริงและขอความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายเนื่องจากสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเพิ่งส่งร่างกฎหมายอากาศเป็นพิษของพรรคก้าวไกลถึงสำนักงาน เลขาธิการนายกรัฐมนตรีสลนเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสองนาที และยังเป็นร่างกฎหมายที่ยังไม่ได้รับฟังความเห็นจากหน่วยงานอื่นซึ่งตามระเบียบข้อบังคับนั้นจะต้องผ่านการรับฟังความเห็นก่อนเพื่อพิจารณาว่าเป็นร่างกฎหมายนั้นเป็นร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเงินหรือไม่แม้คณะทำงานของรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีจะพยายามเร่งรัดขั้นตอนร่างกฎหมายของพรคก้าวไกลและชะลอร่างกฎหมายของคณะรัฐมนตรีสสพรรคเพื่อไทย พรรคภูมิใจไทย พรรคพลังประชารัฐ พรรคประชาธิปัตย์และภาคประชาชนที่ผ่านการรับฟังความเห็นและนายก รัฐมนตรีลงนามผ่านพิจารณาการเป็นร่างกฎหมายการเงินจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อรอร่างกฎหมายดังกล่าวของพรรคก้าวไกลจนวินาทีสุดท้ายแล้ว ก็ยังไม่มีร่างกฎหมายอากาศเป็นพิษของพรรคก้าวไกลที่ผ่านความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาถึง ดังนั้นการกล่าวหาว่ารัฐบาลเลือกปฏิบัติหรือเลือกข้างนั้นไม่เป็นความจริง การทำงานของรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีอยู่บนพื้นฐานข้อเท็จจริงและความถูกต้องยึดผลประโยชน์ประชาชนเป็นสำคัญไม่มีประเด็นทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องแม้แต่นิดเดียวและก็จะต้องคำนึงกรอบกติกาและระเบียบรวมถึงข้อควรระมัดระวังในขั้นตอนการดำเนินการต่างๆแต่ละขั้นตอนนายจักรพล ยืนยัน นายจักรพลยังขอให้พรรคก้าวไกลไม่ต้องมีความกังวลใดๆเพราะแม้ร่างกฎหมายจะไม่สามารถนำเข้าพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรได้ทันแต่สสก็ของพรรคก็ยังสามารถอภิปรายแสดงความเห็นในสภาได้รวมถึงยังสามารถแปรยติในชั้นกรรมาธิการได้ซึ่งเจตนารมณ์ในร่างกฎหมายของพรรคก้าวไกลก็จะถูกพิจารณาในชั้นกรรมาธิการอยู่แล้วดังนั้นสาระสำคัญในร่างกฎหมายทั้งจากภาคประชาชนคณะรัฐมนตรีและพรรคการเมือง ก็จะถูกนำไปพิจารณาในกรรมาธิการทั้งหมดซึ่งพรรคก้าวไกลก็จะมีบุคคลไปร่วมเป็นกรรมาธิการหกคน ภาคประชาชนสิบสามคนดังนั้นพรรคก้าวไกล กลจึงสามารถเสนอประเด็นสาระสำคัญต่างๆที่พรรคก้าวไกลต้องการได้อย่างครบถ้วน นายจักรพลยังกล่าวถึงกรณีที่พรรคก้าวไกลกล่าวหาถึงการเอื้อประโยชน์นายทุนว่าพรรคก้าวไกลจะต้องไม่ลืมว่าร่างกฎหมายที่ถูกเสนอโดยภาคประชาชนกว่า สองหมื่นสองพัน รายชื่อ และร่างกฎหมายของคณะรัฐมนตรีก็มีความคล้ายคลึงกับร่างกฎหมายที่พรรคการเมืองเสนอดังนั้นในการพิจารณาชั้นกรรมาธิการนั้นภาคประชาชนจะมีสัดส่วน สิบสาม คนพรรคก้าวไกล หก คนก็จะมีสัดส่วนมากกว่าพรรคร่วมรัฐบาลแล้วหนึ่งคน ดังนั้นจึงไม่ต้องกังวลว่าร่างกฎหมายฉบับนี้จะมีการเอื้อประโยชน์แก่นายทุนแต่อย่างใด ส่วนเนื้อหาภายในร่างกฎหมายอากาศสะอาดของทุกพรรคการเมืองนั้น นายจักรพลมั่นใจว่ามีความครบถ้วนครอบคลุมส่วนรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆภายในแต่ละร่างกฎหมายโดยเฉพาะของพรรคก้าวไกลก็เป็นประเด็นสำคัญที่อยู่ภายใต้หลักการเดียวกันในการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และหมอกควันข้ามพรมแดนรวมไปถึงมาตรการด้านการเงินการคลังและภาษีนำเข้าซึ่งเป็นสาระที่คล้ายกันในทุกร่างกฎหมายอากาศสะอาด หากมองในข้อเท็จจริงทุกร่างกฎหมายที่จะเป็นร่างกฎหมายที่สมบูรณ์ต่อประเทศชาติจะต้องไม่มีความตกหล่นแต่ไม่ว่าร่างกฎหมายพรรคก้าวไกลจะได้เข้าหรือไม่ได้เข้าพิจารณารัฐบาลก็ให้ความสำคัญกับทุกความเห็นและทุกข้อมูลของพรรคการเมืองในการพิจารณาอยู่แล้วดังนั้นความกังวลของพรรคก้าวไกลที่เนื้อหาจะไม่ถูกพิจารณาจึงไม่เป็นความจริงอย่างยิ่งเพราะก็ยังจะเป็นส่วนที่รัฐบาลหยิบมาวิเคราะห์และศึกษาร่วมกันอย่างที่สุดสาระสำคัญไม่ตกหล่นแน่นอน นายจักรพล ยืนยัน